กรณีเดียวกันนี่แหละสูบแก๊สบางนั้นสูบเพชรจังได๋ก็น้ำก็บ่มา
เดี๋ยวลองทะลวงก่อน
แบบมันหลุดมันขาดนะ ตัวยางมันนี่แหละ อยู่ประมาณนี่แหละ ข้อต่อมันเนี่ย อยู่เมืองนี่เลยเนี่ย
ครับผม
ลงไปบ่เลิกดอก เพราะว่าถัง
ซ้ำนี่แล้วเนาะ ประมาณศอกนึงละลงไป
แบบชั้นสองนะ
ชั้นสอง
เอามันสิ ผ่าอัดชักโครกเลย
อุดเลยมันบ่นี่ มีผ้าบ่ ผ้าขี้ริ้วหลังรถเฮามีบ่
เขามีผ้า เขามีผ้ามา
มีผ้าไหม
ผ้าขี้ริ้วหลังรถไปอุดข้างบนบ่ อยู่หลังรถข้างมุม ผ้าขี้ริ้วมาเลย
ทำอยู่นั่นละรถอ่ะ แบบมัน
นี่คือดูดใช่ไหม
จักแล้ว
โอ้ ต่ออยู่ผมขาด